บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัศศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน วะบิฮิมนัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลียิลอะซีม ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอะลีมุลฮะกีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัลลอฮุมะรซุกนาฟะฮมันนบียีนวะฮิฟซัลมุรสลีนวะอิลฮามัลมะลาอิกะติลมุกัรรบีนอามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับวันนี้เราก็จะมาต่อในส่วนของมุกอดดิมะห์ก็คือบทนำของหนังสือเนี่ยนะครับเอาให้จบมุกอดดิมะห์สำหรับวันนี้นะครับ ซึ่งมุกอดดิมะห์ของท่านมุศอนนิฟเนี่ยเราก็ได้ผ่านมาแล้วนะครับมีการกล่าวบิสมิลลาห์กล่าวสรรเสริญอัลฮัมดุลิลลาห์กล่าวศอลาวาตนะครับแล้วก็ได้พูดถึงภาพรวมของกิตาบนะครับ ก็คือในหนังสือเล่มนี้เนี่ยท่านได้สรุปย่อมาจากหนังสือนูรุนยากีนนะครับหนังสือนูรุนยากีนฟีซีรอติซัยยิดิลมุรสลีนนะครับซึ่งท่านก็อธิบายเหตุผลว่าในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรก็คือได้ยึดมาจาก กิตาบก็คืออัลกุรอานและสุนนะห์ก็คือหะดีษพระวจนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยในหนังสือนูรุนยากีนเนี่ยได้ประพันธ์มาโดยยึดถึงหนังสืออะไรก็คือกุรอานและหะดีษโดยที่ไม่ใช้อะไรครับความรู้สึกส่วนตัวในการเขียนชีวประวัตินั่นเองนะครับ ต่อมานะครับต่อมาในวันนี้เราก็จะมาอยู่ในส่วนสุดท้ายของมุกอดดิมะห์นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มกันในส่วนสุดท้ายของหน้าที่3นะครับวะกอดอัลฮักตุ วะกอดเราได้ผ่านมาแล้วว่าและกอดเราก็คือได้ผ่านมาในครั้งที่แล้วยังมีเขียนอยู่นะครับ กอดเมื่อเข้าหน้าฟิอมาดีอัลฮักตุก็เป็นฟิอมาดีเช่นเดียวกันกอดก็คือมีความหมายเน้นย้ำก็คือมีความหมายว่าแน่แท้หรือว่าแน่นอนเนี่ย อัลฮักตุฉันได้ผนวก ผนวกก็คือได้รวบรวมไว้นั่นแหละ ได้ผนวกไว้ได้รวบรวมไว้บิกุลลิดารซินบีด้วยกับกุลลิทุกๆดารซินก็คือบทเรียน ได้ผนวกไว้ด้วยกับทุกๆบทเรียนผนวกอะไรไว้ก็คือคูลาซอตะฮู คูลาซอแปลว่าสรุปหรือว่าย่อนั่นเองฮูก็คือของอะไรกลับไปไหนกลับไปที่ใกล้ที่สุด ก็คือกลับไปตรงนี้นะครับทุกๆบทเรียนนั่นเอง ท่านมุศอนนิฟบอกว่าท่านเนี่ยได้ผนวกไว้ ในทุกๆบทเรียนผนวกอะไรก็คือคูลาซอก็คือท่านเนี่ยได้เขียนบทเรียนมาซึ่งบทเรียนของท่านเนี่ยก็สรุปมาจากกิตาบนูรุนยากีนนั่นเอง สรุปมาแล้วบทเรียนของท่านเนี่ยก็สรุปแล้วนะและท่านก็ยังสรุปไว้ในท้ายบทเรียนอีกก็คือสรุป ในบทเรียนนั่นอีก บทเรียนของท่านสรุปมาจากหนังสือและก็ยังมีคูลาซอที่สรุปมาจากบทเรียนของท่านอีกไว้ในท้ายของแต่ละบทเรียนนั่นเองซึ่งเราก็จะได้เห็นกันในบทเรียนต่อๆไปนะครับ ดังนั้นฟาอัสอาลูฟาแปลว่าดังนั้นอัสอาลูเนี่ยฉันได้ขอ สุอานเนี่ยแปลว่าถามก็ได้แต่ในที่นี้นะครับในที่นี้แปลว่าฉันได้ทำการขอได้วิงวอนขอต่อใครอัลลอฮะอัสอาลุลลอฮะฉันได้ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขออะไรล่ะสิ่งที่เขาขอคือไอก็คือการที่ยะญะอะลาฮาการที่พระองค์อัลลอฮ์เนี่ยจะทรงบันดาลหากลับไปไหนหากลับไปหาคูลาซอนั่นเอง ขอต่ออัลลอฮ์เนี่ยทรงบันดาลให้กิตาบคูลาซอของมุศอนนิฟเนี่ยของท่านเนี่ยมักบูละตันเป็นที่ถูกตอบรับ ขอให้คูลาซอของท่านเนี่ยเป็นที่ถูกตอบรับณที่อัลลอฮ์ตะอาลาวะคอลิซอตันและก็อะไรครับขอให้เนี่ยได้รับความบริสุทธิ์ ได้มีความบริสุทธิ์ลิวัจฮิฮีลีสำหรับวัจฮุนวัจฮุนเนี่ยแปลว่าใบหน้าฮีก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูตะอาลา อัลลอฮ์เนี่ย ที่เราเรียนในอะกีดะห์กันก็คือไม่ใช่ว่ามีใบหน้าเหมือนกับเราแต่ว่าคำว่าวะญะห์ตรงนี้ก็จะมีความหมายว่าณที่นั่นแหละมีความหมายว่าณเบื้องพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองณที่พระองค์นะครับวะคอลิซตันและขอความบริสุทธิ์ณที่พระองค์นะครับอันกะรีมีอันทรงเกียรติอันมีเกียรตินั่นเองนะครับขอให้กิตาบขอให้คูลาซอที่ท่านมุศอนนิฟเนี่ยได้เขียนมาเนี่ยให้ได้รับการตอบรับและให้ได้รับความบริสุทธิ์ผุดผ่องความบริสุทธิ์ใจนะครับก็คือต้องการที่จะทำเพื่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นไม่ได้ทำเพื่อแสวงหาเกียรติยศไม่ได้ทำเพื่อแสวงหาศักดิ์ศรีไม่ได้แสวงหาผลกำไรในการเขียนคูลาซอเล่มนี้มาแต่ท่านเนี่ยท่านมุศอนนิฟเขียนมาเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และหวังผลบุญหวังความดีงามจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ วะอินนะฮูวะอินนะฮูแท้จริง ฮูกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนะฮูแท้จริงอัลลอฮ์นั่นน่ะอาลาบนมาสิ่งซึ่งยาชาอู ทรงประสงค์ แท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเนี่ยในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงประสงค์เนี่ยกอดีรุนพระองค์ก็คือผู้ทรงเดชานุภาพสิ่งที่พระองค์เนี่ยจะทรงให้เกิดประสงค์ให้เกิดขึ้นพระองค์ก็สามารถมีเดชานุภาพที่จะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นตามพระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับว่าอินนะฮูอินนะฮูและแท้จริงอัลลอฮ์เนี่ยบินอีญาบะห์ว่าและบินอีญาบะห์ด้วยกับการตอบรับเนี่ยยาดีรุนก็คือเป็นสิ่งที่คู่ควรและเหมาะสมแก่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้นการขอพรการวิงวอนขอเนี่ยก็คือจะต้องขอต่อพระองค์อัลลอฮ์เท่านั้นเพราะว่าพระองค์เนี่ยคือผู้ที่เหมาะสมผู้ที่คู่ควรยิ่งในการตอบรับไม่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยมาตอบรับคำขอพรคำวิงวอนขอจากเราได้นอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ลงท้ายด้วยชื่อก็คืออุมัรอับดุลญับบาร์ผู้ที่ทำคูลาซอห์หนังสือเล่มนี้มานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะจบในส่วนของมุกอดดิมะห์หนังสือนะครับที่ท่านมุศอนนิฟเนี่ยได้ทำการเขียนมุกอดดิมะห์มา ต่อมาในหน้าถัดมาหน้าที่4อันนี้ก็เป็นการ จะเริ่มก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่บทเรียนท่านก็ได้นำ คำพูดคำกล่าวของ นี่นะครับท่านมุสตอฟาอัลลุตฟีอันมันฟาลูตีมา มุฮัมมัดลุตฟีอันมันฟาลูตีได้กล่าวว่าอะไร ท่านมุศอนนิฟก็ได้นำมาบอกไว้เพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนเช่นเดียวกันท่านได้เขียนถึงซีเราะตุไซยิดินามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซีเราะห์ก็คือชีวประวัติวิถีชีวิตของไซยิดินานายของเรานายของเราก็คือใครท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่าอะไรท่านมุฮัมมัดเนี่ยกล่าวว่าลาฮาญะตะบินาลาแปลว่าไม่มีฮาญะก็คือความจำเป็นบินากับเราเราเนี่ยไม่จำเป็นเลยที่จะต้องอะไรอีลาไปยังตารีคีตารีก็คือประวัติศาสตร์หรือว่าชีวประวัติฮายาติชีวิต ฟาลาอะไรครับฟาลาซิฟะ ฟาลาซิฟะตินยูนานีฟาลาซิฟะก็คือบรรดานักปรัชญา ของชาวอะไรชาวยูนานชาวยูนานคือใครล่ะก็คือพวกชาวกรีกโบราณนั่นเองนะครับ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่บรรดานักปราชญ์ของยูนานเนี่ยชาวยูนานได้เขียนมาว่าฮุกามะหรือว่าอะไรครับบรรดานักปรัชญาเหมือนกันบรรดานักปราชญ์หรือว่านักปรัชญาของพวกชาวรูมานีนะครับฮุกามาอิรูมานีรูมาก็คือชาวโรมนั่นเอง นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปยึดประวัติศาสตร์ที่ บรรดาพวกชาวยูนานเนี่ยหรือว่าชาวโรมเนี่ยที่เป็นนักปราชญ์นักปรัชญาเนี่ยเขาได้เขียนมาเราไม่จำเป็นจะต้องยึดสิ่งที่พวกเขาเขียนมาว่าอุลามา อะไรครับ บรรดาได้ว่าอุลามาอินอิฟรินยี แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปยึดตามพวกนักวิชาการชาวอิฟรินอิฟรินเนี่ยก็คือชาวแฟรงค์ชาวแฟรงค์เป็นใครเราลองไปศึกษาประวัติศาสตร์ของพวกเขาดูได้ว่าอุลามาอินอิฟรินพวกเขาเนี่ยทั้งพวกชาวยูนานชาวโรมเนี่ยชาวอะไรครับชาวแฟรงค์เนี่ยพวกเนี้ยจะเป็นพวกชาวในยุคโบราณที่เป็นผู้เลื่องลือในด้านของวิชาความรู้หรือว่าในด้านของประวัติศาสตร์ต่างๆเราไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนรู้ประวัติที่พวกเขาเขียนมาเลยนะครับฟาลาไดนาดังนั้นณที่เราเองเนี่ยณที่เราชาวมุสลิมเนี่ยฟีตารีคีนาเราก็มีประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยก็คืออะไรครับเป็นวิถีชีวิตฮายาตุนเป็นวิถีชีวิตชะรีฟะตุนที่มีเกียรตินะครับณที่เราเนี่ยก็มีสิ่งที่ทรงคุณค่าอันล้ำค่าอยู่แล้วอันล้ำค่าอยู่แล้วนะครับก็คือวิถีชีวิตอันทรงเกียรตินั่นเอง วิถีชีวิตซึ่งที่อะไรล่ะมัมลูอะตุนเต็มไปด้วยบินยิดดี เต็มไปด้วยความพยายามการแสวงหาการอุตสาหะพยายามมาวันอามาลีและก็การปฏิบัติการอามันการทำคุณงามความดี นะครับวัสซอบรีแล้วก็มีอะไรอีกวิถีชีวิตนั้นน่ะมีความอดทนวัสซบาตีมีความมั่นคง นะครับแล้วก็มีอะไรอีกวันฮุบบีแล้วก็มีความรักวัรเราะห์มะตีมีความเมตตา วันฮิกมะตีฮิกมะก็คือมีความดีงามที่อะไรครับแอบแฝงอยู่ความดีงามที่ซ่อนอยู่ในวิถีชีวิตอันนั้นแล้วก็วัสซียาสตีแล้วก็มีการจัดการที่ดีงามในวิถีชีวิตอันนั้นนะครับ วัชรอฟีแล้วก็มีความมีเกียรติอันฮะกีกียี่ด้วยความมีเกียรติที่แท้จริงความมีเกียรติที่เที่ยงแท้เลยนะครับ แล้วก็ในวิถีชีวิตนั้นเนี่ยมีอะไรอีกมีวันอินซานียตีมีความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงเลยไม่ใช่มีความเป็นมนุษย์แค่ชื่อแต่ว่าความเป็นมนุษย์ความตัวตนแห่งความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงอันกามีละตีที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับวะฮียะกล่าวคือเขาจะมาบอกแล้ววิถีชีวิตนั้นน่ะคือวิถีชีวิตอะไรวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยความพยายามเต็มไปด้วยการสะสมการกระทำคุณงามความดีมีความอดทนความมั่นคงความรักความเมตตา ความดีมีระบบการจัดการที่ดีมีความมีเกียรติมีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั่นก็คือวะฮียะนั่นก็คือฮายาตุนบียีนานั่นก็คือชีวิตของใครของท่านนบีของเรานั่นเองนบียีนานบีของเรานบีของเราคือใครครับมุฮัมมัดินศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับ ท่านบอกว่าอะไรท่านมุฮัมมัดลุตฟีอันมันฟอลูตีเนี่ยบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องไปยึดถือไม่จำเป็นจะต้องไปเอาประวัติศาสตร์ที่พวกชาวโรมชาวแฟรงก์ชาวยูนานเนี่ยเขียนมาเพราะว่าณที่เราเนี่ยก็มีของดีอย่างมากมายก็คือประวัติศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับ วะฮัสบูนาแล้วก็อะไรครับท่านบอกว่าพอเพียงแก่เราแล้วบีฮาด้วยกับวิถีชีวิตประวัติศาสตร์ของท่านนบีนั่นเองว่ากะฟาและเป็นที่เพียงพอแล้วสำหรับเรานะครับ ก็คือท่านมุสตอฟาลุตฟีอันมันฟอลูตีนั่นเองนะครับถ้าเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ต่อไปในบทเรียนของเราเนี่ยเราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตที่เต็มไปด้วยกับความดีงามที่เราจะได้ยึดถือและนำไปปฏิบัติเป็นแบบอย่างเป็นทางนำให้แก่วิถีชีวิตของเรานั่นเองนะครับ สำหรับใน คาบต่อไปเราก็จะมาได้เข้าบทเรียนกันแล้วนะครับบทเรียนจริงๆนับตั้งแต่บทเรียนที่1จนกระทั่งไปอันนี้นะครับนี่บทเรียนที่1หลังจากนั้นก็จะมีคูลาซอ นะครับอินชาอัลลอฮ์ในคาบหน้าก็เราจะได้มาเข้าบทเรียนกันนะครับสำหรับวันนี้ก็วะบิลลาฮิตอฟิกวัล Al-hidayah วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์